วันนี้เป็นวันแรกในรอบสิบเก้าปีที่มีชีวิตอยู่ เป็นวันแรกที่ผมต้องแหกขี้ตาตื่นตั้งแต่ตีห้า ลุกมาอาบน้ำ แต่งตัว กินข้าวเตรียมไปมอ คิดๆแล้วก็อยากกลับไปเรียนมัธยมตามเดิม และที่ตื่นเช้ามาขนาดนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ รับน้องไง แม่งนัดมาตั้งแต่เช้าเลย ต้องลงทะเบียน รับป้ายชื่อ และตอนเจ็ดโมงคือต้องมาครบทุกคน ถ้าไม่มาแม้แต่คนเดียว พวกผมทั้งหมดจะต้องถูกลงโทษ ซึ่งถือว่าผมขาดระเบียบ วินัยและความสามัคคี คือนี่โลจิสติกนะ ไม่ใช่วิศวะที่ห่างออกไป ฮัลโหล ชื่ออะไรครับ รุ่นพี่เอ่ยถามผมหลังจากผมลงทะเบียนเรียบร้อย และถึงคิวรับป้ายชื่อ ผมถอนหายใจหนักๆ ด้วยความเหนื่อยใจ ก่อนยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ แล้วเอามือป้องปากกระซิบข้างหู ผมอ่ะอย่าบอกชื่อแคทนะ แต่หน้าแม่พร้อมรอยยิ้มมารดาในร่างนางฟ้าลอยมาทันที แต่ผมจะไม่กลัวแม่อีกต่อไป ยังไงผมบอกชื่อที่มอแม่ก็ไม่ได้ยินหรอก <laughs> แคทครับ สะกดด้วยตอเต่านะพี่ รุ่นพี่พยักหน้าและจัดการเขียนป้ายชื่อให้ ผมรับมาคล้องคอแล้วจับป้ายชื่ออ่าน <laughs> อย่างน้อยแคทก็ยังดีวะ พอได้ชื่อที่พอใจ แล้วผมก็หมุนตัวเข้าไปนั่งเข้าแถวต่อ แต่ทว่า รุ่นพี่ครับ ไอ้นี่มันชื่อเมียแคทนะ ไม่ได้ชื่อแคทเฉยๆ ไอสัตว์ยิม แค่เห็นหางตาก็รู้แล้วว่าน่ากวนจุดยืนคือมัน เพื่อนร่วมรุ่นสมัยมหกห้องเดียวกันที่เดินมากับเพื่อนอีกคน ที่ผมไม่คุ้นหน้า รีบวิ่งไปบอกรุ่นพี่ที่เขียนชื่อผม ผมหันไปก่อนเอื้อมมือหวังตบหัวมัน แต่ไอสัตว์เสือกหลบได้ มึงมานี่ทำไม มึงไม่ได้ลงคณะนี้นี่ กูมาส่งเพื่อน แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอเมียแคท เพื่อนรัก โกหกรุ่นพี่เรื่องชื่อสินะ แย่ๆ มึงแม่งแย่วะ มันทำหน้าเอือมระอาใส่ผม ก่อนจะวิ่งหนี เมื่อผมยกเท้าใส่ ไอ้เพื่อนมันก็ขอโทษขอโพย แล้วเดินไปต่อแถวข้างหลัง ผมยกมือเสยผมลวกๆ หันไปมองหน้ารุ่นพี่ ที่ตอนนี้กั้นขำจนหน้าแดง มึงไม่ต้องกั้นก็ได้มั้ง น้องชื่ออะไรนะครับ ขอแบบไม่โกหกแล้วกัน เมียแคทครับ อย่าหัวเราะนะพี่ ผมพูดดักแล้วส่งป้ายชื่ออันเก่าคืน ปากกาเมจิกสีดำถูกดึงฝาออกอีกครั้ง ก่อนบรรจงเขียนพยัญชนะแต่ละตัวลงบนป้ายชื่อ แล้วคือพี่มึงโคตรจะบรรจงเลยเถอะ เขียนหัวเหลี่ยมด้วยนะ แม่ง แม่งคัดจริงจังอะ แต่ของคนอื่นๆคือหวัดๆ พออ่านออกรู้เรื่อง เราเลยกับกรันด้วยรุ่นพี่ จะเขียนชื่อผมผิดแล้วไง เขียนเมียแคทมากูด่านะบอกเลย ตอเต่าครับไม่ใช่ทอทหาร บอกอีกรอบ มันคัดไปขำไป พอเขียนเสร็จยังจะวาดหน้าแมวแบ๊วๆลงไปอีกนะ เออ จะจำหน้าไว้แล้วกูจะไม่เคารพด้วยเอาดิ ขอบคุณครับ ผมรับป้ายชื่อมาแล้วหันด้านหน้าเข้าตัวเอง ก่อนเดินไปนั่งรวมกับคนอื่นๆ โดยเลือกแถวหลังๆหน่อย เวลาเริ่มเดินไปเรื่อยๆ จนใกล้จะถึงเจ็ดโมง อีกสิบห้านาทีเท่านั้น แต่เมื่อกี้ผมจะฆ่ายิ้มมาก มันลงนิเทศเอกการแสดง แต่เสลอหน้ามาเดินมาส่งเพื่อนที่โลจิสติก มันใช่เรื่องเหรอ เพื่อนมึงไม่หลงหรอไอ้เวร ตอนนี้ขาดสองคนนะครับ ถ้ามาไม่ครบ ถือว่าพวกเราไม่ทำตามที่รุ่นพี่บอก ไม่เคารพกฎกติกา โดนลงโทษยกแผงนะครับผม รุ่นพี่ที่หน้าโหดๆนิดๆ เพราะหนวดติ๋มๆที่คาง เดินถือสมุด ลงทะเบียน มายืนตรงหน้าแถวพวกผม แล้วกวาดสายตาไปมองพวกผม จนครบแถว ตอนเลือกเรียนที่นี่ผมไม่ได้คิดว่าจะมีระบบโซตัส ผมรู้ตอนที่เข้ามาแล้วเรียบร้อย เพราะเพื่อนร่วมคณะมันบ่นๆกันด้วย ความเผือกเลยสลอนหน้าเข้าไปถามและใช่ครับ คำตอบคือที่นี่มีระบบโซตัส ไม่ใช่แค่วิศวะที่มี พี่วัก แต่คณะอื่นๆก็มีเหมือนกัน หลายๆคนมักบอกว่าพี่วักคณะวิศวะเนี่ยโหดสุด ผมก็ขอให้เป็นเช่นนั้นน่ะ คณะนี้อย่าโหดเลย รุ่นน้องบางคนใจบางจ้า ดูเหมือนจะรอดไปนะ สายตาของรุ่นพี่คนนั้นมองไปด้านหลัง แน่นอนว่าพวกผมทั้งหมดมองตาม เพื่อนร่วมคณะอีกสองคน วิ่งห่อเป็นหมาไล่กวดรถมาเลย มันลงทะเบียนแล้วรับป้ายชื่อก่อนถูกรุ่นพี่หนวด บังคับให้ลงโทษพวกผม คือเกินไป ถ้านี่เป็นวิศวะจะไม่ว่าเลยเถอะ เออ จะว่าไปไอ้บัวกับไอ้โซ่จะเป็นยังไงนะ ห้ามลุกไปไหนจนกว่าจะปล่อยนะครับ แต่ถ้าอยากเข้าห้องน้ำให้ยกมือขึ้น บอกชื่อ รหัสนักศึกษา และจุดประสงค์ พี่ปีสองจะพาไปเอง เข้าใจนะครับ เข้าใจครับ ให้ตายเหอะ จะแหกปากไปทำไม เจ็บคอแทนเลย ผมถอนหายใจแล้วนั่งหลังงอที่สุด โดยให้คนหน้าบัง คือตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ป้ายชื่ออะ ผมไม่อยากให้ใครรู้ ผมอายตัวเอง แต่ในใจยังคงทำงานสาปแช่งให้เพื่อนระยำอยู่ ใครให้นั่งก้มหน้าครับ ผมสะดุ้งดีดตัวนั่งหลังตรงทันที ที่ได้ยินเสียงเข้มๆ แต่ทรงพลังนั้น พอเหลือบมองนาฬิกาข้อมือ ถึงเห็นว่านี่เจ็ดโมงตรงแล้ว และคนที่มากันสี่คน น่าจะเป็นพี่ว้ากของคณะนี้ ผู้ชายสี่คนมีความสูงไล่เลี่ยกันหมด แต่คนที่เดินนำหน้าดูเหมือนจะสูงสุด แถมร่างกายดูหนาๆกว่าด้วย ใบหน้าเรียบนิ่ง ไม่แสดงอาการ ยกเว้นคิ้วที่ขมวดยุ่ง พวกเขาทั้งสี่คนสวมชุดนักศึกษาแบบเดียวกันกับพวกผม เสื้อเชิ้ตสีขาว ทับด้วยกางเกงสแล็กสีดำ เนคไทสีดำ ผูกอย่างสวยงาม ส่วนปลายห้อยตรง กึ่งกลางอกพอดี มีเข็มกลัดที่เป็นสัญลักษณ์ของคณะโลจิส คือพวกผมยังไม่ได้ ที่ต้นแขนทั้งสองข้างมีสายรัดสีดำ ซึ่งพวกผมก็ยังไม่มี น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเหล่าพี่ว้ากคณะนี้น่ะ ผมลอบกลืนน้ำลายลงคอ เพราะพวกเขาทั้งสี่คนตอนนี้หยุดเรียงหน้ากระดาน ตรงหน้าพวกผม เวรแล้วไงกู ไม่ได้ใส่ป้ายชื่อ คนที่นั่งหน้านิ่งๆ กวาดสายตามองไปรอบๆ ก่อนจะหยุดที่ผม ชิบหายแล้ว น้องครับ ลุกขึ้นยืนบอกรหัสนักศึกษาทีครับ พูดอย่างเดียวไม่พอ เสริมโปรโมชั่นชี้หน้าผมด้วย ยืนเต็มความสูงอันน้อยนิดของตัวเอง สายตาทุกคนคู่นี้มองมาที่ผมเป็นจุดเด่นเลย อ๋อย อายหนักกว่าเดิมอีกโว้ย บอกรหัสนักศึกษามาครับ ผมจำไม่ได้ครับ ไม่ได้โกหกแต่ผมจำไม่ได้จริงๆ มันหลายตัว แค่จำรหัสปลดล็อกโทรศัพท์มันก็เต็มหัวผมไปหมดแล้ว ว่าไงนะครับ ผมจำไม่ได้ครับ พอตะโกนตอบ ผมก็ไอคอกไอแคกเลย แม่งเจ็บคออ่ะ แล้วพี่ตะโกนจากด้านหลังมานี่ คอเสริมเหล็กเหรอถามจริง ออกมาด้านหน้าด้วยครับ เร็ว ผมจำใจเดินถือป้ายชื่อออกไปหน้าแถว แอบเห็นว่ารุ่นพี่ที่เขียนชื่อผมกำลังกลั้นขำ เออ ขำไปเถอะ ขำเท่าที่มึงจะพอใจเลยอะ กูไม่ด่าแม่งแล้ว ทำไมถึงไม่ใส่ป้ายชื่อเหมือนคนอื่นเขาครับ ขนาดอยู่ใกล้ๆยังตะโกนอะ ผมสูดลมหายใจเข้า ลูกๆก่อนตะโกนตอบพี่มัน ผมอายชื่อครับ พอผมตะโกนบอกไป ไอพี่ที่เขียนชื่อผมก็หลุดขำ แล้ววิ่งปิดปากออกไป นี่เพราะไอพี่ว้ากคนนี้ตวัดสายตามอง มันหันกลับมามองอีกครั้ง แล้วแบมือตรงหน้า ผมเม้มปากแน่น แล้วส่ายหัว เพราะสายตาดุๆของมันอะผมถึงได้จำใจยอมส่งป้ายชื่อให้มัน และแน่นอนว่าไม่ได้หงายชื่อให้มันดู ไปหงายเองเถอะ หน้าหนารับป้ายชื่อผมไปก่อนพลิกดู มันนิ่งไปแป๊บนึง แล้วตวัดสายตาดุๆมองผม ผมสะดุ้งส่งยิ้มแห้งๆให้มัน อย่านะ กูขอร้อง พี่มันยกยิ้มมุมปากก่อนพูดว่า เมียครับ พี่มันยิ้มเหมือนกลั้นขำอะ แถมห้อยป้ายชื่อให้ผมอีก พอผมจะพลิกป้ายชื่อเข้าหา มันก็จับไว้แล้ว หมุนผมให้เผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมคณะ และรุ่นพี่ที่ยืนรายล้อม พอพวกเขาเห็นชื่อ ผมที่บรรจงคัดหัวเหลี่ยมอย่างสวยงาม ริมฝีปากของแต่ละคนก็ ยิ้ม แต่ต้องตีหน้านิ่งเท่าที่ทำได้ เพื่อนคนนี้ของพวกน้องชื่ออะไรครับ เมียครับ น้องผู้หญิงครับ คนนี้ชื่ออะไร เอ้า แล้วมึงจะเล่นต่อเพื่อ ผมพยายามดึงป้ายชื่อให้หลุดออกจากมือ แต่มันใช้สายตาดุๆมองผม ผมเลยต้องหยุดแย่ง เมียค่ะ เมียค่ะที่ไหน เมียแคทเว้ยพวกเธอ ถ้าผัวคะ เออ อันนี้เหมาะสม น้องผู้ชายครับ เพื่อนคนนี้ชื่ออะไร เมียครับ เมียครับพ่อมึงอะ เมียแคทเว้ย พวกเวร แล้วจะส่งเสียงดังกว่าผู้หญิงทำไม คณะใกล้เคียงไม่หันมามองหมดแล้วพวกห่า ผมได้ยินเสียงพี่ว้าก อีกสามตัวมันขำ พอผมหันไปมองมันทำเป็นไอเบาๆ แล้วยืนหลังตรงหน้านิ่ง เนียนมากมั้ง กลับไปได้ครับ แล้วห้ามลืมรหัสนักศึกษาอีก เด็ดขาด ครับ หมดแรงจะเดินต่อ ผมก้มหัวให้พี่มัน แล้วเดินกลับไปนั่ง แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม หมดแรงจะเดินต่อ ผมก้มหัวให้พี่มัน แล้วกลับไปนั่งที่เดิม แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม พอเพื่อนๆหันมาทำความรู้จักกับผม แหม ถ้าผมไม่ใช่ชื่อนี้คงไม่หันมาสนใจผมหรอก แต่ผมทำอะไรไม่ได้ไง นอกจากยิ้มรับ และทำเป็นยินดีปรีดากับการเป็นเมียของทุกคน เฮ้อ สาธารณะจัดอะผม จำไว้นะครับว่ากิจกรรมรับน้องไม่ว่าจะเป็นป้ายชื่อหรือรหัสนักศึกษาล้วนสำคัญทั้งนั้น หากมีกรณีแบบนี้อีก ผมจะให้น้องๆทุกคนทำความสะอาดตึกคณะเราเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ ทุกซอกทุกมุม คำประกาศของพี่วากหน้านิ่งทำพวกเราขนลุกเป็นเกลียว สงสัยคืนนี้ผมต้องนั่งท่องจำรหัสแล้วมั้ง ถ้าอย่างนั้นพวกผมจะแนะนำตัวให้รู้จัก ผมชื่อสิงห์อยู่ปีสาม ผมอาจจะเป็นพี่ว้าที่น่าหมั่นไส้ แต่จำเอาไว้นะ ผมไม่แคร์ และใครเขียนชื่อผม สะกดด้วยหอหีบ การัน เตรียมตัวตายได้เลย จ้า ตวาดขนาดนั้น ตะคอกขนาดนี้ ถ้าบอกแคร์ก็ไม่มีใครเชื่อ แล้วทำไมพี่แกต้องเกรี้ยวกราดเรื่องชื่อด้วยอ่ะ งงในงง ที่ชื่อกูยังล้อยังเล่น สนุกปากกันอยู่เลย ไม่อยากเป็นสิงห์พาเมา แต่อยากเป็นสิงห์ที่เป็นสัตว์หิมพานต์หรอ ใฝ่สูงจ้า ผมแฮม ปีสาม ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่รู้จักครับ พี่แฮมดูขาวๆ ตี๋ๆ หน้านิ่งๆ สวมแว่นกลมๆ ที่ดูแล้วน่าจะเป็นแว่นแฟชั่นมากกว่า ที่หูมีจิวสีดำ ผมถูกมัดเป็นจุก ลวกๆ ครึ่งหัว ทำให้พี่เขาดูเซอร์ๆ เท่ๆ แอบได้ยินสาวๆข้างหลัง ผมดีด้ากับลุคของพี่แกมาก พี่แฮมขยับไปยืนข้างพี่สิงห์ หลังแนะนำตัวเสร็จ ผมอิก ปีสาม ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่รู้จักครับ พี่ขาวออร่ามาก หน้าพี่เขาโคตรหล่อเลย หล่อแบบสำอาง ดูเหมือนเกย์ แต่ผมเชื่อว่าพี่แกแมนร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หูมีห่วงเงินเล็กๆ ใส่อยู่ พี่แกไม่ได้ว้าแบบสองคนแรก ผมเลยถูกชะตาพี่เขามากกว่า ผมไพ่ปีสาม ผมไม่ชอบว้าก เจ็บคอ พี่ไพ่แกมาสายอินดี้มาก โครงหน้ากับเครื่องหน้าพี่ไพ่โคตรหล่อเลยนะ ผมซอยสไตล์นักร้องเกาหลี สีบลอนด์ทองทองยังไงไม่รู้อ่ะ เหมือนมันผสมผสมกัน พี่แกยิ้มก่อนหยิบแว่นตาที่ทำพวกผมหลุดขำ มันเป็นแว่นโมเสกสีดำ แล้วแม่งเข้ากับหน้าหล่อๆของพี่แกด้วย แต่พอหันไปมองพี่สิงห์ พี่ไพ่ก็ถอดออก แล้วไหวไหล่นิดๆ ก่อนเดินไปนั่งกับพี่หนวด สำหรับกิจกรรมรับน้องของคณะโลจิสติกส์ เรานั้นไม่เหมือนใคร เราจะรวมตัวรับน้องกันอีกครั้งในเวลาสองทุ่มของคืนนี้ สถานที่คือมหาลัยแห่งนี้ ในส่วนของนักศึกษาที่ไม่ได้พักหอ เรามีทะเบียนให้ลง แต่ต้องลงด้วยความสมัครใจเท่านั้น พวกผมไม่ได้บังคับ ใครที่ไม่ได้เข้าร่วมสามารถลงแก้ได้ในคราวหลัง ส่วนตอนนี้จะเป็นกิจกรรมนันทนาการสนุกๆ ให้ผ่อนคลายกันไปก่อน เมียครับ คืนนี้อย่าร้องนะครับ ร้องพ่อง อย่าพูดแบบสองแง่สองง่ามให้คนอื่นเข้าใจผิดสิฟะ ผมมองหน้าไอพี่สิงห์เคืองๆ ในขณะที่มันยิ้มทะเลนและหันไปไฮไฟว์กับไอพวกพี่ที่เขียนชื่อผม ผมยกป้ายชื่อขึ้นปิดหน้า เพราะทุกสายตากำลังมองมาที่ผมนะสิ มองนิ่งๆไม่ว่า นี่แม่งล้อผมผ่านสายตา ขนาดผู้หญิงยังเล่นน่ะคิดดู กูจะจำมึงไว้นะ ไอพี่สิงห์ปีสาม ศัตรูคนแรกในมหาลัยของผม